คุณผู้ชมคะการวางระบบน้ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็มองข้ามไม่ได้เลยจริงๆนะคะและวันนี้ค่ะเราจะมาคุยถึงภาพรวมของการวางระบบน้ำและวิธีเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งานโดยที่จะมีช่างเลือกให้ค่ะก่อนอื่นต้องถามคุณจรเทพก่อนนะคะว่าภาพรวมของการวางระบบน้ำเนี่ย
ครับ
หมายถึงยังไงคะ
ครับจริงๆแล้วระบบน้ำหรือว่าระบบประปาเนี่ยนะครับหลังจากที่เอ่อ การประปาส่งน้ำมาตามท่อของการประปาแล้วเมื่อถึงที่บ้านปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือท่อของการประปาเนี่ยจะต่อผ่านมิเตอร์น้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมิเตอร์น้ำก็คือตัวคำนวณว่าเราใช้น้ำไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็ตัวอย่างอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับตัวสีเขียวๆเนี่ยนะฮะนี่คือมิเตอร์น้ำนะครับหลังจากท่อประปาแล้วเนี่ยต่อเข้ามิเตอร์น้ำก็จะต่อท่อน้ำเข้าภายในบ้าน นะครับ
อืม
ทีนี้แหละการวางระบบน้ำภายในบ้านเนี่ยแหละค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าถ้าวางไม่ดีนะครับบางทีเนี่ยเอ่อ เราอาจจะเจอปัญหาภายในบ้านเรื่องของระบบน้ำทั้งหมดเลยเช่นน้ำอาจจะไม่พอ
อืม
นะครับหรือว่าวางไปแล้วเนี่ยใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะฮะเกิดท่อแตกท่อรั่วขึ้นมาก็เจอปัญหาแล้วไม่มีน้ำใช้นะครับเสียเวลาต้องซ่อมบางทีเนี่ยถ้าเราวางระบบท่อน้ำดีๆเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเช่นปั๊มน้ำเสียถังน้ำรั่วหรือว่าท่อประปาแตก
ค่ะ
ส่วนอื่นบริเวณอื่นที่ท่อไม่ได้แตกหรือไม่ได้รั่วไม่ได้ลีก
ค่ะ
นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่
อืม
นะฮะสามารถที่จะซ่อมแซมได้อันนี้คือการวางระบบท่อน้ำทั้งหมดเลย
ก็เรียกได้ว่าการวางระบบท่อน้ำคืออาจจะลดปัญหาหรือว่าป้องกันในเรื่องของท่อแตกท่อรั่วหรือว่าการซ่อมแซมที่ลดเวลาลดความลำบากลงก็คือซ่อมซ่อมน้อยลงเสียน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับ ซ่อมน้อยลงเสียน้อยลงหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราซ่อมเนี่ยบางครั้งเราไปเจอเคสใหญ่ๆเช่น
ค่ะ
ท่ออาจจะต้องฝังผนังไว้แล้วเราต้องไปซ่อมตรงบริเวณนั้น
ค่ะ
ซึ่งมีอาการท่อรั่วนะครับก็คือท่อลีกเนี่ยนะครับ ส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นอาจจะยังสามารถที่จะใช้น้ำได้อยู่
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ถ้าเราวางไว้ไม่ดีเช่นเราไม่ได้ตัดตอนเราไม่ได้ใส่ประตูน้ำไม่ได้ใส่เกตวาล์วไว้นะครับไม่ได้ใส่ จุดแยกไว้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยพอซ่อมจุดหนึ่งต้องหยุดระบบเดินน้ำทั้งบ้านเลย
ค่ะ อืมก็ต้องมีการวางแผนวางระบบกันเอาไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วที่ว่าตัวนี้คือตัวมิเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วต่อจากตัวมิเตอร์เราก็จะมีท่อน้ำประปา
ครับ
คือตัวเชื่อมต่อไป
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วตรงที่เป็นท่อน้ำประปาเนี่ยเขามีกี่ประเภทคะ
อย่าเอ่อเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับขออธิบายภาพรวมก่อนนะครับนะฮะการวางระบบน้ำภายในบ้านเนี่ยนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือหลังจากที่
ค่ะ
ต่อท่อประปาออกจากมิเตอร์มาแล้วเนี่ยนะครับควรที่จะมีถังพักน้ำหรือถังเก็บน้ำ
อืม
นะฮะ ไว้สักหนึ่งใบนะครับแล้วก็ บางบ้านเองเนี่ยมีบริเวณที่ต้องใช้น้ำเยอะเช่นห้องน้ำหลายห้องนะครับ
ค่ะ
มีจุดที่เราต้องใช้น้ำหลายจุดเช่น
ค่ะ
มีห้องครัวนะฮะอาจจะมีสนาม รอบๆบริเวณบ้าน ซึ่งจะมีจุดที่ปล่อยน้ำสำหรับจ่ายรดน้ำต้นไม้ภายในบ้าน
ค่ะ
หลายๆจุดเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่สมาชิกภายในครอบครัวเยอะนะฮะเวลาใช้น้ำพร้อมๆกันก็จะต้องมีปั๊มน้ำด้วยอีกหนึ่งตัว
อืม อือฮึ
นะครับ
ก็คือรวมๆแล้วก็ต้องมีในเรื่องของถังเก็บน้ำ
ครับผม
แล้วก็ปั๊มน้ำด้วย
ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ท่อน้ำท่อประปานี่สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นในยุคสักสามสิบปีที่แล้วนะครับท่อประปาที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นท่อเหล็กนะครับ
ค่ะ
ท่อเหล็กก็คือที่เรียกกันท่อแป๊บท่อแป๊บเนี่ยแหละครับท่อแป๊บก็คือท่อเหล็กนะฮะเกิดจากการใช้เหล็กแผ่นเนี่ยมาม้วนเป็นท่อเสร็จแล้วก็ชุบด้วยกาวาไนท์หรือว่าสังกะสีนะครับนะฮะใช้กันมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยท่อประเภทนี้เนี่ยปัญหาที่จะเจอก็คือสนิม
สนิม
นะฮะเนื่องจากว่ากาวาไนท์หรือว่าสังกะสีที่เคลือบผิวท่อไว้เนี่ยเมื่อหลุดร่อนออกไปเนี่ยนะครับเจอแต่เนื้อเหล็กธรรมดานะฮะพอโดนน้ำไปปุ๊บใช้ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเกิดออกไซด์หรือว่าสนิมนะฮะจะเห็นว่าบางทีเปิดก๊อกออกมาเนี่ยน้ำเป็นสีแดงเลย
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะคะ
ก็คือ ติดสีสนิมขึ้นมานะครับก็ได้มีการพัฒนากันนะครับทำท่อ พี วี ซี ขึ้นมานะผลิตท่อ พี วี ซี ขึ้นมาอย่างที่เราเห็นตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับนะฮะ
อื ม
ท่อ พี วี ซี นะฮะเป็นท่อประปาทีนี้หลายๆท่านเองเนี่ยเห็นท่อน้ำแล้วเนี่ยเห็นท่อ พี วี ซี อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าข้างหน้าเรามีหลายสีเลยมีทั้งสีฟ้าสีเหลืองนะฮะบางท่านไปเจอท่อสีเทาก็มีนะครับสีเขียวก็มีสีขาวก็มีนะครับถ้าเป็นท่อในระบบการประปาต้องเป็นท่อสีฟ้าเท่านั้น
ใช่ค่ะ สีฟ้าเท่านั้นแล้วถ้าเป็น
ครับอันนี้เป็นมก.บังคับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทไหนที่จะผลิตท่อประปาหรือว่าท่อน้ำดื่มเนี่ยนะครับจะต้องเป็นสีฟ้าแล้วก็จะต้องมีมก.กำกับไว้ที่ข้างเส้นท่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเป็นสีอื่นๆล่ะคะ
ถ้าเป็นสีอื่นอย่างสีเหลืองเนี่ยนะครับก็จะใช้ในงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเป็นท่อร้อยสายนะครับถ้าเป็นท่อสีเทาเนี่ยก็ใช้ในงานเกษตรนะครับงานเกษตรก็เช่นตามสวนต่างๆเนี่ยนะครับที่มีระบบสปริงเกอร์แล้วก็วางท่อกันใช้ท่อสีเทานะครับท่อสีฟ้าเองก็ยังแบ่งชั้นคุณภาพเป็นชั้น
อืม อืม
แปดจุดห้า สิบสามจุดห้า อันนั้นก็คือเรื่องของการรับแรงดัน
เป็นความหนาหรือว่ายังไงคะ
เป็นความหนาของท่อนะครับท่อยิ่งหนาเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะรับแรงดันได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ แล้วทีนี้ความแตกต่างของแต่ละสีเนื้อของท่อเนี่ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เอ่อไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับส่วนผสมของเม็ด พี วี ซี ที่ทางผู้ผลิตเนี่ยได้ผลิตขึ้นมาแต่ว่าถ้าเป็นท่อสีฟ้าเนี่ยจะมีมก.บังคับว่าส่วนผสมจะต้องเป็นอย่างอย่างไรบ้าง
อ๋อก็เหมาะกับการใช้งานของที่เขาแยกแต่ละประเภทเอาไว้ด้วย
ใช่ครับก็คือใช้เป็นท่อน้ำประปาเนี่ยสามารถที่จะเป็นท่อน้ำดื่มท่อน้ำใช้ได้เลย
อื
นะครับนะฮะอันนี้เป็นมก.บังคับนะครับ
ม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะฮะเวลาไปเลือกท่อประปาเนี่ยนะครับเห็นท่อสีฟ้าเนี่ยนะครับถ้าข้างๆท่อไม่ได้ติดยี่ห้อไว้ไม่ได้ติดชั้นคุณภาพแล้วก็ไม่ได้ประทับตามก.ไว้อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับอาจจะมีบางบางผู้ผลิตนะฮะอาจจะผลิตมาแล้วไม่ได้คุณภาพ
อืม ค่ะ
นะครับแต่
และในเรื่องของขนาดอย่างนี้
ครับ
แบ่งการใช้งานของแต่ละขนาดยังไงคะ
ครับท่อประปาเนี่ยนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าๆนะฮะถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับท่อท่อประปาหรือว่าที่เราเรียกกันง่ายๆว่าท่อน้ำดีเนี่ยแหละครับนะฮะท่อเข้าบ้านเนี่ยจะมีขนาด
ค่ะ
ประมาณสามหุนนะฮะสามหุนหรือสามส่วนสี่ของนิ้ว
สามหุน
นะฮะสามส่วนสี่ของนิ้วนะครับถ้าเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีนะฮะประมาณช่วงประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยการประปาเขาจะเปลี่ยนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นท่อน้ำดีที่เดินเข้าบ้านเราก็จะเป็นไซส์หนึ่งนิ้ว
ค่ะ อ
นะครับไซส์หนึ่งนิ้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์สามหุนหรือเป็นไซส์หนึ่งนิ้วนะครับสามารถที่จะ
ืม ค่ะ
ต่อท่อต่อข้อต่อนะครับที่จะลดหรือว่าขยายก็ได้
อ๋อก็
นะครับ นะฮะเพราะว่าหลังจากต่อท่อประปาแล้วเนี่ยบางทีเราต่อเข้าแทงน้ำหรือถังเก็บน้ำ
ค่ะ
นะถังเก็บน้ำก็ ท่อของน้ำที่เข้าถังเก็บน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปตามไซส์ของถัง นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสักนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่ง
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสามารถที่จะใช้ข้อต่อนะฮะจะลดก็ได้จะเพิ่มก็ได้ครับ
ก็จะมีข้อต่อในการปรับขนาดอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ทีนี้มาในเรื่องของปั๊มน้ำบ้างเชื่อว่าบ้าน
ครับ
ส่วนใหญ่ที่แบบมีมากกว่าหนึ่งชั้นนะคะ
ครับ
ก็จะต้องมีปั๊มน้ำ
ต้องมีปั๊มน้ำครับนะฮะวิธีเลือกปั๊มน้ำเนี่ยนะครับเอ่อเลือกปั๊มน้ำขนาดเท่าไหร่นะฮะปั๊มน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อเวลาเราไปเลือกเนี่ยเขาจะบอกว่าจะใช้กำลังสักกี่วัตต์นะฮะ
ใช่ ค่ะ
จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์สองร้อยวัตต์สองร้อยห้าสิบวัตต์จะเลือกปั๊มตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ยนะครับเอ่อขึ้นอยู่กับจำนวนก๊อกน้ำหรือว่าจุดจ่ายน้ำที่เปิดใช้งานพร้อมกันนะครับเช่นบางบ้านเองเนี่ยอาจจะมีห้องน้ำสี่ห้องนะฮะเช้าๆนะฮะออกไปเรียนหนังสือออกไปทำงานเนี่ยนะฮะทุกคนในบ้านต้องออกเดินทางพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้งานห้องน้ำสี่ห้องพร้อมกันเลยมีจุดจ่ายน้ำหลายจุด
ค่ะ
ก็ต้องใช้ปั๊มตัวที่ใหญ่ขึ้นสักนิดนึงอาจจะเป็นสักสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบวัตต์
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบก็คืออยู่กันประมาณสักสี่คนแล้วต้องใช้ห้องน้ำในเวลาเดียวกันพร้อมกัน
นะครับ ใช่ใช่ฮะแต่ถ้า
ก็ต้องเลือกใช้สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบวัตต์
ครับถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทั่วๆไปสองชั้นเนี่ยนะครับบางทีห้องน้ำมีแค่สองห้องเท่านั้นเองชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะบางทีปั๊มเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็เพียงพอแล้ว
อื ม
นะครับ
ทีนี้ประเภทของปั๊มน้ำเนี่ยเขามีหลายแบบไหมคะหรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยมีแบบเดียวเลย
ครับ เอ่อปั๊มน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับที่เราพบเห็นกันในท้องตลาดเนี่ยนะครับจะเห็นอยู่หน้าตาอยู่สองแบบนะฮะก็คือเป็นแบบถังกลมๆนะฮะทรงกระบอกนะอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นถังสี่เหลี่ยมนะฮะถังกลมๆอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเก่าสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นถังแรงดัน นะครับด้านบนก็จะเป็นตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำ
ค่ะ
นะครับ เอ่อตัวนี้เองเนี่ยเอ่อการใช้งานก็เหมือนกับปั๊มน้ำโดยทั่วไปก็คือเวลาเปิดก๊อกปุ๊บ มี pressure หรือมีแรงดันปุ๊บปั๊มก็จะทำงานนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนตัวที่เราเห็นกันสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะฮะตัวถังแรงดันเนี่ยจะหายไปนะฮะจะเป็นระบบปิดนะฮะโดยส่วนใหญ่เนี่ยระบบปิดข้างในตรงตรงถังแรงดันข้างล่างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเอ่อเป็นกระบอกหรือว่าเป็นกระป๋องสำหรับบรรจุก๊าซไนโตรเจน
อืม ค่ะ
นะครับก็เป็นตัวปรับแรงดันไปแต่ว่าใช้งานเหมือนกันนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วปั๊มน้ำเนี่ย ถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะที่เราเห็นกันสี่เหลี่ยมๆคล้ายๆลูกเต๋าเนี่ยนะครับนะฮะอาจจะเป็นคล้ายๆลังก็ได้ตัวเตี้ยๆเล็กๆสักนิดนึงเนี่ยปั๊มน้ำประเภทนี้มักจะเป็นปั๊มที่ปรับแรงดันได้คงที่นะปั๊มปั๊มน้ำแรงดันคงที่มีประโยชน์ตรงไหนฮะมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราติดเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะติดเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นโดยส่วนใหญ่ที่ใช้ในบ้านเรามักจะเป็นระบบผ่านขดลวดความร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าแรงดันน้ำไม่คงที่เนี่ยน้องพลอยอาจจะเคยเจอปัญหานะครับเวลาเปิดเครื่องน้ำอุ่นแล้วบางทีมันร้อนมั่งเย็นบ้างสลับกันไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำแรงดันคงที่เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะหรือว่าเครื่องทำน้ำร้อน
อืม ในเครื่องทำปั๊มน้ำสองแบบเนี้ยทั้งวงกลมแล้วก็ทั้งสี่เหลี่ยมก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ทั้งทรงกระบอกและทั้งสี่เหลี่ยมทำงานเหมือนกันครับทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะปรับแรงดันได้คงที่
อ๋อแล้ว
นะครับมีประโยชน์สำหรับกรณีที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าในกรณีที่เรามีเครื่องปั๊มน้ำมาแล้วทีนี้เราจะไปตั้งตรงส่วนไหนของบ้านได้บ้างคะควรจะตั้งตรงไหน
จริงๆแล้ว ครับปั๊มน้ำเนี่ยครับจุดที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คือตั้งใกล้แทงน้ำหรือว่าถังเก็บน้ำเนี่ยแหละครับนะฮะถังเก็บน้ำเนี่ยบางบ้านอาจจะวางไว้บริเวณด้านหน้าของบ้าน
ค่ะ
นะฮะบางบ้านเองมีพื้นที่นะฮะอยากโชว์ด้านหน้าบ้านสวยๆก็เอาปั๊มน้ำเอาถังน้ำไปซ่อนไว้หลังบ้านไปตั้งไว้หลังบ้านนะฮะการตั้งถังน้ำเนี่ยนะครับถังน้ำต้องบอกว่าถังน้ำนี่มีน้ำหนัก
อืม
นะฮะพอเราใส่น้ำขึ้นไปเนี่ยน้ำหนึ่งลิตรก็หนักหนึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยส่วนใหญ่ถังน้ำถังเก็บน้ำที่ใช้กันโดยทั่วไปในบ้านเนี่ยก็ตั้งแต่เจ็ดร้อยลิตรพันลิตรจนถึง สองพัน ลิตร นะฮะเพราะฉะนั้นสองพัน
อืม
ลิตรก็ สองพัน กิโลเพราะฉะนั้นจุดที่วางถังน้ำเองเนี่ยต้องเทพื้นแล้วก็อาจจะต้องลงเข็มสักนิดนึงเสาเข็ม
ต้องรับน้ำหนักได้พอสมควรเลยนะ
ต้องรับน้ำหนักครับจริงๆเข็มก็ไม่ยากนะฮะใช้เข็มสั้นเพียงสามเมตรก็ได้นะฮะกดไปสัก สี่ต้นหรือหกต้นลงไปแล้วก็เทพื้นแล้วก็ตั้งถังน้ำนะฮะ
ค่ะ ก็คือหลักๆก็ดูความทนทานของพื้นที่จะรับน้ำหนักได้แต่เรื่องของการใช้งานก็แค่ต้องวางไว้ใกล้ๆกับถังเก็บน้ำ
ใช่ครับ ควรจะวางไว้ใกล้ๆกันนะฮะนะฮะปั๊มออกจากถังออกมานะฮะทีนี้วิธีเลือกถังน้ำเนี่ยนะครับหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะเลือกถังน้ำขนาดไหนดีจะใช้เจ็ดร้อยลิตรพันลิตรพันห้าร้อยลิตรพันสองพันลิตรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อง่ายๆครับหลักการง่ายๆนะฮะนับจำนวนคนที่อยู่ในบ้านว่ามีกี่ท่านนะฮะ
ค่ะ
โดยปกตินะครับอัตราการใช้น้ำหรือการบริโภคน้ำของ เราโดยทั่วไปนะครับเฉลี่ยคนหนึ่งประมาณสองร้อยลิตรต่อคนต่อวัน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าที่บ้านท่านมีสัก
ม
สามท่าน
ค่ะ
นะฮะสามท่านคูณสองร้อยลิตรก็
หกร้อย
หกร้อย หกร้อยถ้าเราต้องการที่จะเก็บน้ำไว้ใช้งานสำรองน้ำไว้ใช้งานนะฮะสองวัน
ค่ะ
ก็เลือกประมาณสัก พันสองร้อย หรือ พันห้าร้อย
อ๋อ ก็ตีไปตกคนละสองร้อย
สองร้อย ลิตรต่อคนต่อวันนะครับ
อืม
ถามว่าทำไมต้องเผื่อ
ค่ะ
นะฮะบางครั้งเองเนี่ยการประปาอาจจะมีการซ่อมแซมจุดจ่ายน้ำนะฮะอาจจะมีการหยุดจ่ายน้ำเป็นระยะระยะนะฮะอาจจะหยุดบางทีหยุดครึ่งวันบางทีหยุดทั้งวันเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นปัญหาที่เคยเจอนะ ถึงว่าจะแจ้งเอาไว้ก่อนก็แล้วแต่กักเก็บน้ำไว้ยังไงก็ใช้ไม่พอทางบ้าน
ใช่ฮะใช่ถ้าไม่มีถังเก็บน้ำนี่ลำบากเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ใช่ถ้าเป็นแล้วถ้าในส่วนของเครื่องปั๊มน้ำเนี่ย
นั่นก็
ของบ้านพลอยเองเลยคือจะวางอยู่ใกล้ๆกับฝั่งห้องนอนที่อยู่ชั้นสองแล้วเสียงเครื่องปั๊มน้ำจะดังตลอดเวลาที่มีการใช้น้ำ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มีวิธีที่จะหรือมีวิธีเลือกเครื่องปั๊มน้ำหรือว่ายังไงไหมคะที่จะไม่ให้เสียงเหล่านั้นมีการรบกวน
ครับจริงๆแล้วปั๊มน้ำเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆบางทีเสียงอาจจะดังสักนิดนึงโดยเฉพาะปั๊มที่ใช้งานมานานนะครับนะฮะเอ่อถ้าท่านอยากได้ปั๊มน้ำที่เสียงค่อนข้างเบาสักนิดนึงอาจจะต้องเลือกเป็นปั๊มแรงดันคงที่นะฮะเพราะว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเบา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าสังเกตอาการนะครับถ้าปั๊มน้ำ เอ่อตัดต่อตัดต่อตลอดเวลาโดยที่เราไม่ได้เปิดน้ำเลยเราไม่ได้ใช้น้ำเลยอันนั้นแสดงว่าน้ำรั่ว
ค่ะ น้ำรั่วหมายถึงท่อน้ำอาจจะแตกหรือว่าน้ำรั่ว
ท่อน้ำอาจจะแตกนะครับก็ต้องไปสำรวจ
ทีนี้เราจะดูได้ยังไงอะคะว่าตรงไหนรั่วเพราะว่าการวางระบบท่อน้ำจริงๆก็มีท่อน้ำหลายจุดนะ
ครับ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเจออาการท่อน้ำรั่วเนี่ยนะครับเดินสำรวจรอบๆบ้านนะครับนะฮะไม่ว่าจะชั้นบนชั้นล่างถ้าจุดไหนที่มีอาการเหมือนกับน้ำมันซึมๆมันชื้นๆอยู่แสดงว่ารั่วบริเวณนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บางทีเนี่ยเราเดินไปสำรวจแล้ว เราไม่เจอนะฮะหาไม่เจอนะฮะอาจจะรั่วที่ท่อที่ฝังอยู่ใต้ดินนะฮะบนพื้นข้างล่าง
ค่ะ
นะครับหาไม่เจอจริงๆเนี่ยติดต่อ call center ของการประปานครหลวงได้
อ๋อเขาก็มีบริการ
มีบริการตรวจเช็คนะครับ มีเครื่อง Fuji Auto Leak นะครับนะฮะสามารถที่คล้ายๆหูฟังของหมอเลย
อ๋อ
นะครับเช็คเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าจุดไหนน้ำรั่วนะครับนะฮะแล้วก็จัดการซ่อมแซมบริเวณนั้นซะ
อืม อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างนี้เบื้องต้นก็คือเราก็สามารถเดินดูได้เองว่าอย่างข้างบนข้างบนเขาเรียกว่าฝ้า
ครับ
บนบ้านของเรามีรอยเป็นช้ำเป็นจ้ำอะไรหรือเปล่าว่าเหมือนมีน้ำซึมน้ำไหลหรือเปล่า
ใช่ครับ คือถ้าน้ำรั่วบริเวณชั้นสองเนี่ยนะครับอาการจะออกง่ายๆก็คือว่าปกติแล้วท่อน้ำนะฮะไม่ว่าจะท่อน้ำดีหรือว่าท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะบริเวณชั้นชั้นบนเนี่ยเวลารั่วแล้วเนี่ยจะซึมลงมาฝ้าเพดาน
อ
ชั้นล่างเพืราะฉะนั้นพอดูชั้นล่างปุ๊บจุดไหนที่มีมีอาการช้ำน้ำ
ม ค่ะ
นะฮะหรือว่าชื้นๆตรงนั้นแหละครับจุดรั่วนะฮะก็เปิดฝ้าไปซ่อมแซมได้แต่ถ้าเป็นบริเวณชั้นล่างเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะซ่อนไว้ใต้บ้านนะฮะฝังไว้ใต้ดินนะครับหรือบางบ้านเองอาจจะฝังไว้ที่ผนังถ้าฝังไว้ที่ผนังก็อาจจะเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมีอาการช้ำน้ำตรงนั้นแหละรั่วนะฮะแต่ถ้าหาไม่เจอจริงๆแสดงว่าอาจจะรั่วบริเวณที่ฝังไว้ใต้ดินนะฮะหาไม่เจอใช้บริการการประปานครหลวงได้นะครับโทรไปที่ call center ของการประปานครหลวงนะครับมีบริการตรวจเช็คครับ
อืม ก็ใช้บริการของทางประปานครหลวงได้
ใช่ครับนะฮะ
อืมแล้วทีนี้ ในเรื่องของท่อ พี วี ซี อย่างเงี้ยเขามีอายุการใช้งานของเขาไหมหรือว่าเราต้องดูแลรักษายังไงหรือเปล่าคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วท่อ พี วี ซี เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับปัญหาที่จะพบเจอบ่อยๆก็คือว่าบางครั้งเองเราเดินท่อแล้วเนี่ยนะครับไปอยู่บริเวณที่โดนแดดเยอะๆนะฮะก็อาจจะมีการ
ค่ะ
สีซีดลงไปบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับกรอบหรือว่าแตกนะฮะ
ค่ะ
ท่อ พี วี ซี เนี่ยจริงๆแล้วท่อที่คุณภาพดีๆเนี่ยนะครับ รถเหยียบต้องไม่แตก แต่ก็จะบี้
แข็งแรงขนาดต้องแข็งแรงขนาดนั้นเลยนะ
รถเหยียบไม่แตกนะครับ
ค่ะ
รถเหยียบไม่แตกนะฮะ แต่ว่าท่อนี้อาจจะบี้นะฮะ ไม่แตกนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่บี้นะฮะ
ค่ะ
ท่อก็จะบี้ไป แต่ว่าโดยปกติเนี่ยท่อที่คุณภาพดีๆเนี่ยรถเหยียบแล้วจะไม่แตก แต่จะแค่บี้ลงไปเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเลือกท่อเนี่ยสังเกตนอกจากมอกที่บอกไปช่วงต้นแล้วเนี่ยนะ
อืม
สังเกตดูความหนานะฮะของท่อดีๆนะครับ โดยปกติเนี่ยจะสม่ำเสมอตลอดนะฮะ ถ้าท่อที่คุณภาพไม่ดีบางทีความหนาเนี่ยจะมีหนาบ้างบางบ้างนะฮะ
ค่ะ
สังเกตด้วยตาก็ได้นะครับ
แล้วนอกจากวิธีการเลือกแล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะ เราต้องหรือว่าใช้ไปเดี๋ยวพอรั่วแล้วเดี๋ยวค่อยๆซ่อมกันอีกทีหนึ่งหรือว่ามีวิธีการดูแลรักษายังไงหรือเปล่า
เอ่อจริงๆแล้วท่อเนี่ยนะครับ บางท่านใช้วิธีการดูแลรักษาโดยการทาสีทับ
อืม
นะฮะเพื่อป้องกันแสงแดดหรือแสง ยู วี นะครับ บางท่านเองเนี่ยใช้วิธีก็คือหลังจากที่เดินท่อไปแล้ว
ค่ะ
จะตีเป็นกล่องหุ้มไว้
ค่ะ
นะครับ เป็นช่องชาร์ปแล้วก็เปิดช่องไว้สำหรับ service นะครับเช่นบางทีเนี่ยเดินท่อเลาะตามผนังบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับ ก็ตีเป็นกล่องไม้สักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ตีปิดไว้แล้วก็มีช่องให้เปิดประตูสามารถเข้าไป maintenance หรือว่าซ่อมแซมได้
ค่ะ
นะครับ เท่านั้นแหละท่อไม่โดนแดดอายุการใช้งานก็จะยาวแล้ว
ก็หลักๆก็คือเราต้องระวังไม่ให้แดดมาส่องท่อ
ใช่ครับ
ก็จะยืดอายุการใช้งานของท่อได้ใช่ไหมคะ
ครับอีกจุดหนึ่งที่เราเจอกันประจำเลยนะครับ ก็คือบริเวณข้อต่อ
ค่ะ
จุดที่จะรั่วประจำก็คือบริเวณข้อต่อนะฮะ ตอนติดตั้งท่อครั้งแรกเนี่ยนะครับ ต้องทำความสะอาดท่อ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ การตัดท่อเนี่ยนะครับ เขาจะมีกรรไกรสำหรับตัดท่อ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าบางท่านเองอาจจะเครื่องมือไม่พร้อมนะฮะ
เลื่อยเอาเองได้ไหม
ใช้เลื่อยได้ฮะ ใช้เลื่อยได้ แต่ปัญหาคือว่าเมื่อเลื่อยแล้วเนี่ยท่อจะเป็นขุย
ค่ะ
เป็นเศษ พี วี ซี นะ อันนั้นต้องทำความสะอาดก่อน แล้วทำความสะอาดท่อใช้น้ำยาทำความสะอาดก็ได้
อืม
หรือว่าใช้ผ้าหมาดๆเช็ด แล้วก็ทาน้ำยาเชื่อมท่อ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมเข้ากับข้อต่อ
แล้วถ้าเกิดเศษผงเหล่านั้นไปอยู่ในท่อของเราจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
มีปัญหาฮะ ในอนาคตมีปัญหาแน่ฮะ ถ้าหลุดเข้าไปในระบบน้ำเนี่ยบางทีไปค้างอยู่บริเวณก๊อกน้ำทำให้ก๊อกน้ำเสียได้ ครับ
อืม เหล่านี้นะคะก็คือวิธีการแล้วก็การเลือกวัสดุอุปกรณ์นะคะในการวางระบบท่อน้ำนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงหน้าค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปเดินเลือกวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ